Action
เมื่อผู้กำกับมากฝีมืออย่างเก้งจิระมาลิกุลเลือกที่จะสร้างหนังที่ถ่ายทอดความไพเราะของบทเพลงพระราชนิพนธ์พรปีใหม่ เขาจึงได้นำเอาความประทับใจเมื่อครั้งเริ่มฝึกเล่นดนตรีมาเป็นแรงบันดาลใจในการทำหนังเรื่องนี้
พี่เก้งเนี่ยพยายามไปหาโน้ตเพลงพระราชนิพนธ์มาให้คุณครูสอน แล้วพี่เก้งเขารู้สึกว่าสนุกดี
ปูนแรกที่เป่าแล้วมันเป็นเสียงออกมา มันมหัศจรรย์มาก เลยนำมาซึ่งความสุขอะฮะ
และนั่นคือที่มาของเรื่องราวที่เก้งจิระอยากจะเล่าถึงความมหัศจรรย์ของเสียงดนตรีกับเรื่องของหลง นักดนตรีที่ไม่รุ่งในเส้นทางสายร็อกจนต้องเปลี่ยนมาทำงานออฟฟิศซึ่งทำให้เขาได้มาเจอกับคิม สาวออฟฟิศท่าทางธรรมดา แต่มีใจรักเสียงดนตรี จนชวนพนักงานออฟฟิศมาตั้งวงดนตรีเล่นกัน และนั่นคือแรงบันดาลใจสำคัญที่ทำให้หลงหันกลับมาเล่นดนตรีอีกครั้ง
คุณรู้ป่ะ นี่เป็นครั้งแรกเลยนะ ที่ผมเล่นดนตรีแล้วมีความสุขอะ
ผมบอกเต๋อว่าดนตรีเนี่ยมันยากอยู่อย่างหนึ่งนะ เวลาเราจะถ่ายมันต้องเล่นแล้วรู้สึกสนุกจริงๆ มันจะโชว์ออกมาเลย ผมไม่ต้องไปทำอะไรเลย ไม่ต้องมี CG เทคนิคพิเศษเลยฮะ
และเหมือนกับของขวัญที่ส่งต่อมาจากเก้งจิระ เมื่อนักแสดงนำอย่างเต๋อฉันทวิทย์และหนูนาหนึ่งธิดา ได้พบความมหัศจรรย์ของการเล่นดนตรีจากภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยเช่นกัน
จากหนูที่แบบเล่นดนตรีไม่เป็นเลย ไม่ได้เลยสักนิด
ทำเป็ดอ่ะ มีอยู่3ตัวเนี่ย แต่ต้องเป่าให้ได้100กว่าเสียงค่ะ
แต่พอเป่าแล้วมันมีเสียงออกมา มันเป็นความรู้สึกเหมือนเราก้าวผ่านอะไรบางอย่างในตัวเราโดยการที่เราแบบเฮ้ยฉันก็ทำได้นี่หว่า
เอาจริงคือในชีวิตเนี้ยไม่เคยคิดที่จะไปเป่าแซกอยู่แล้ว ไม่เคยคิดที่จะไปเรียนด้วยซ้ำแต่พอเราเริ่มเรียนแล้วมันสนุกมากครับ รู้ตัวอีกทีคือผมก็ชอบมันไปแล้วอะไรเงี้ย
มันเป็นเสียงของเราอ่ะ มันจะเพี้ยน มันจะค่อย มันจะเบา มันจะรุนแรง เราบังคับมันด้วยอารมณ์ของเราเอง มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ตัวละครในหนังเรื่องนี้ฮะ เขารู้สึกร่วมกัน
คุณหลงคะ การเล่นดนตรีแบบงูงูปลาปลาในห้องนั้นเนี่ย มันเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตเลยนะคะ
โอเคครับ
พบกับของขวัญสุดล้ำค่าที่มีชื่อว่าเสียงดนตรีในภาพยนตร์รักแห่งปีจาก GDH พรจากฟ้า 1 ธันวาคมนี้ในโรงภาพยนตร์